ส่องชีวิตล่าสุดนางเอกละครพื้นบ้านควงว่าที่สามีเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์ อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังอดีตนางเอกละครพื้นบ้านอย่างเดียปริศาธนาวิวัฒน์ โดยเราจะเห็นผลงานของเธอเรื่อยๆและจากที่ทราบกันว่าสาวเดียนั้นมีหวานใจแล้วเป็นนักธุรกิจไฟแรงบอม ธิบดีชุนหเสนีในวันที่สาวเดียเปิดตัวและประกาศข่าวดีขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้ว ล่าสุดสาวเดียโพสต์ภาพสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆลงอินสตาแกรมเดียปริสา มาในชุดไทยสง่างามเช็คอินที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยบอกว่า นับเป็นสิริมงคลอันสูงสุดแก่ชีวิตคู่และครอบครัวของข้าพเจ้าที่ได้เข้าเฝ้าและสักการะ รับน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฮชแท็กเดียบอม Together ท่ามกลางคนดังและแฟนคลับแสดงความยินดีจำนวนมากทางทีมงานนิวส์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ